J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
Hi everyone สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมคะว่าหัวข้อวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของอะไร ดูหน้าตาของอีโมจิเหล่านี้สิคะ มีหน้าตายังไงกันบ้าง อะอะอะใครสามารถบอกได้นะว่าวันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของอะไร พอทราบกันไหมนะ อ่ะ เฉลยให้ก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของความรู้สึกค่ะ รู้หรือเปล่าคะว่าความรู้สึกเนี่ย หมายถึงอะไรได้บ้างคะ ความรู้สึกก็หมายถึงสิ่งที่เรารู้สึกมันออกมานะคะ เวลาเราเจออะไรก็แล้วแต่เราจะรู้สึกสิ่งสิ่งนั้นออกมานะคะ จะออกด้วยทางอะไรคะ สีหน้าและท่าทางค่ะ ดังนั้นในหัวข้อหลักของ teacher จ๋าเลยเนี่ย คือคำว่า feeling ก็คือความรู้สึกนะคะ ดังนั้นหัวข้อที่ teacher จ๋าจะถามนักเรียนในวันนี้คือ how do you feel today หรือนะคะความหมายคล้ายเหมือนเหมือนกันกับคำว่า how are you today ก็คือวันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองแหละค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่เรานะคะจะไปเรียนกัน เรามาดูคำศัพท์กันดีกว่า ว่าความรู้สึกเนี่ยมีรู้สึกอะไรได้บ้างค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ใบงานเรียบร้อยหรือเปล่า ดินสอนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ feeling ความรู้สึกกันดีกว่าค่ะ ท้ายชั่วโมงนะคะ teacher จ๋าจะมีการให้เล่นเกมด้วยนะ อดใจรอนะคะ ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะอ่าคำศัพท์เรามีอะไรบ้างนะคะ vocabulary วันนี้ค่ะ จากรูปแรกเลย นักเรียนดูสิคะ ความรู้สึกคล้ายๆกับนักเรียนเวลาที่นักเรียนได้ของขวัญนะคะ ได้ของเล่นที่ชอบใจ happy happy มีความสุขค่ะ เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยได้สิ่งสิ่งที่ตัวเองหวังไว้ เราจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ คำนี้เลย happy ตรงข้ามค่ะ กับภาพที่สอง ตรงข้ามกับความรู้สึก happy เมื่อสักครู่นี้นะคะ Sad sad ก็คือเสียใจ เศร้านั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ โอ้โห ใครอย่าเพิ่งมาคุยตอนนี้นะคะ ดูจากสีหน้าแล้วอารมณ์คงไม่เย็นเลยค่ะ สีหน้านี้น่าจะเป็นอารมณ์อะไรคะนักเรียน นักเรียนเคยมีอารมณ์แบบนี้หรือเปล่าคะ Angry angry โกรธ ดังนั้นเวลาใครทำอะไรเราเนี่ย และเราไม่ชอบใจในสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เรานะคะรู้สึกออกมาเลยได้ทางสีหน้าและท่าทางก็คือ angry โกรธค่ะ มีใครโกรธแบบรุนแรงแบบนี้ไหมคะ ไม่ดีนะคะ ใจร่มๆค่ะ ต่อไปนะคะ โอ้โห นึกถึงแฮมเบอร์เกอร์แล้วรู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ท้องร้องโจ๊กโจ๊ก โอ้ยไม่ใช่ ท้องร้องจอกจอกแล้วค่ะ ค่ะ คำนี้เลย hungry hungry หิว ดึกๆนะคะ เวลาที่เราเนี่ยทานข้าวเนี่ยได้น้อยเกินไป ตอนกลางคืนเราจะรู้สึกหิว นักเรียนลุกขึ้นมาหาอะไรทานกันบ้างหรือเปล่าคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คือการกระหายน้ำจะแตกต่างกับการหิวนะคะ ถ้าหิวจะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารค่ะ แต่ถ้ากระหายนั่นหมายถึงว่าอากาศร้อนๆแบบนี้ เราทุกคนนะคะจะรู้สึกกระหายน้ำ คำว่ากระหายน้ำคือคำว่า thirsty thirsty คือการกระหายน้ำ น้ำเปล่า น้ำอัดลมนะคะ น้ำผลไม้ได้หมดเลยค่ะ ต่อไปช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราเจอกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า เวลาเราออกมาข้างนอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่าลืมพกเจลล้างมือ หรือสเปรย์ฉีดด้วยนะคะ และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ sick sick ป่วยค่ะ ก็คือไม่สบายนั่นเองนะคะ อากาศแบบนี้ค่ะ มีดวงอาทิตย์ด้วย รู้สึกเป็นไงคะ โอ้โห ท่าทางเหงื่อเนี่ยจะท่วมตัวแล้วนะคะ เสื้อผ้าเปียกปอนแล้วค่ะ hot hot ต่อไปเลยนะคะ นักเรียนคะ เวลานักเรียนเจอใครที่ชอบเนี่ย หรือแอบชอบเขาเนี่ย มีความรู้สึกนี้หรือเปล่าคะ shy shy อาย หรือเขินนั่นเองค่ะ เรียกง่ายๆคือเขินนั่นเองนะคะ ต่อไปภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไร คล้ายๆกับการเจออะไรบางอย่างค่ะนักเรียนคะ อาจจะไปเจอสัตว์ประหลาดค่ะ สีหน้าท่าทางเขาเป็นไงคะ scared scared ก็คือกลัวนักเรียนคะ เคยกลัวอะไรหรือเปล่า สิ่งที่นักเรียนกลัวคืออะไรคะ แต่ถ้าเป็น teacher จ๋าเนี่ย กลัวทุกอย่างเลยละค่ะ ถ้าเป็นสัตว์นะคะ กลัวมากเลย ต่อไปนะคะ โอ้ยเดินไม่ไหวแล้ว tired tired ก็คือเหนื่อยค่ะ เวลาที่เราไปวิ่ง หรือเวลาที่เรานะคะไม่ได้ออกกำลังกายนานๆ แล้วไปทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยจะรู้สึกเหนื่อยขึ้นมาเลยนะคะ อ่า ได้เวลาเข้านอนหรือยัง ใครนอนดึกบ้าง ณ เวลานี้กำลังดูวิดีโออยู่ มีความรู้สึกนี้หรือเปล่าคะ หาวกันกี่รอบแล้วคะ คำว่าง่วงนอนนะคะ ก็คือ sleepy sleepy อาการง่วงนอนนะคะ หรือรู้สึกง่วงจังเลยอะ เมื่อคืนนอนดึกนอนพักผ่อนไม่เพียงพอเลย ตอนนี้ดูคลิปอยู่ง่วงนอนจัง อย่าเพิ่งง่วงนอนนะคะ ดูคลิปให้จบก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปนอนนะคะ ต่อไป เวลาที่นะคะ พ่อกับแม่หรือทางโรงเรียนเนี่ยบอกว่าจะพาไปเที่ยวหรือทัศนศึกษา นักเรียนจะบอกว่าเย่เย่เย่ตื่นเต้นจังเลยอะคำนี้ค่ะ excited excited ก็คือตื่นเต้นนะคะ นักเรียนคะ ตื่นเต้นยัง จะเปิดเทอมแล้ว ตื่นเต้นกันหรือยังคะ ตื่นเต้นกันหรือเปล่าเอ่ย อ่า อยู่บ้านมากๆ เป็นไงคะ โอ้ย bored bored ก็คือเบื่อกันหรือยัง อยากเจอหน้าเพื่อนๆ และอยากเจอหน้าคุณครูกันหรือยังคะ teacher จ๋าเนี่ยก็เบื่อเหมือนกันแล้วค่ะ อยากจะเปิดเทอมเร็วๆแล้วด้วยนะคะ ต่อไป นี่นะคะ confident confident มั่นใจ ดังนั้นทุกคนนะคะ ควรมั่นใจในตัวเอง กล้าแสดงออก เพราะสิ่งที่เรามั่นใจเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะคะ ต่อไปค่ะ worried worried ก็คือกังวล คำว่ากังวลหมายถึงว่ากังวลว่าจะทำได้ไม่ได้ สมมุติเวลาที่สอบกลางภาค หรือปลายภาค หรือสอบเก็บคะแนนนะคะ เวลานักเรียนเจอข้อสอบแล้วเนี่ย นักเรียนจะรู้สึกไม่มั่นใจ กังวลว่าจะทำได้ไม่ได้ คำนี้เลยค่ะ worried worried ก็คือกังวลค่ะ อ่า let's practice หลังจากที่เชอจ๋าเนี่ยได้สอน vocabulary กันไปแล้ว เรามาลองพูดประโยคกันดีกว่าค่ะ ถ้านักเรียนเจอคำถาม how are you How do you feel today นะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องตอบคือ am แล้วตามด้วยความรู้สึก ดังนั้นเรามาดูกันนะคะ เรามานะคะสร้างสถานการณ์กันค่ะ teacher จ๋าเจอกับเด็กนักเรียนผู้หญิงคนนี้ และเชอจ๋าถามเด็กผู้หญิงคนนี้ว่า How do you feel today ดูจากสีหน้า นักเรียนคะ คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะตอบว่าอะไร อ่า ติ๊กตอก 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 ลองคิดนะคะ ลองพูดเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวผิด เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะ ว่าถูกต้องตามที่นักเรียนคิดไว้หรือเปล่า I'm happy ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องบอกว่ามีความสุขสิคะ ก็ดูจากท่าทางแล้วเขาได้มาโรงเรียน ได้เจอเพื่อนกับคุณครูค่ะ ต่อกันเลยนะคะ next ค่ะ ตานักเรียนบ้าง teacher จ๋าจะมีตัวอย่าง How do you feel today ดังนั้นดูภาพสามภาพนี้ คิดในใจไว้ค่ะ ว่าสามคนนี้เขาจะพูดคำว่า am อะไร อ่า ให้คิดนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันเลย ผู้หญิงคนนี้ คนแรกเลย ดูจากสีหน้าแล้ว เหมือนจะร้องไห้เลยอะค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนตอบว่าอะไรเอ่ย I'm sad ก็คือเสียใจหรือเศร้านะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ โอ้โห บิดซะขนาดนี้ ตอบได้แน่ๆเลยใช่ไหมล่ะคะ I'm shy และ อืม หิวขึ้นมาเลยค่ะ I'm อะไรคะ I'm hungry ถูกหมดใช่ไหมล่ะ ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ เก่งมากๆเลย อ่า ต่อไปนะคะ teacher จ๋าจะจับเวลานักเรียนคำสั่งคือ match the picture and words ให้นักเรียนดูรูปภาพที่ teacher จ๋าให้มาแค่ห้าภาพ จากนั้นนะคะดูคำทั้งสามคำที่เชอให้ในแต่ละรูป นักเรียนคิดว่าคำไหนเนี่ยนะคะตรงกับรูปภาพที่สุด ให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปในกระดาษของตัวเองนะคะ อ่า พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเชอจ๋าจับเวลานะคะ ตั้งใจทำนะคะ teacher จ๋าเป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนค่ะ จับเวลาค่ะ ได้เวลาเฉลยกันแล้วค่ะ เด็กๆคะเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ อ่า ข้อหนึ่งนักเรียนตอบอะไรคะ จากรูปภาพ fine happy or tired นักเรียนตอบข้อไหนคะ เฉลยนะคะ คำสุดท้ายค่ะ tired ที่แปลว่าเหนื่อยนะคะ ข้อที่สองง่ายสำหรับนักเรียนไหมคะ happy sad bored นักเรียนเอาคำว่าอะไรคะ แน่นอนค่ะ happy ภาพที่สามที่เราบอกไว้ sleepy angry sick คำไหนคะ นักเรียนเอาคำไหนเอ่ย Angry ที่แปลว่าโกรธนะคะคำนี้เลยค่ะ ต่อไปทำข้อสอบกังวลใจค่ะ Excited bored worried คำไหนคะ นักเรียนเอาคำไหนเอ่ย คำนี้ค่ะ worried ที่แปลว่ากังวลนะคะ สุดท้ายกระหายคำไหนน่ากระหาย thirsty hungry hot คำไหนคะ คำนี้ค่ะ thirsty เป็นยังไงคะ ถูกหมดกันเลยละสิ เก่งมากๆเลยนะคะ เด็กๆคะ อย่าลืมทำใบงานที่เชอจ๋าให้นะ ก็จะมีการวาดรูปหน้าตานะคะ แสดงถึงความรู้สึกนั้น เดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันแล้วมาเฉลยนะคะสำหรับวิดีโอนี้คลิปนี้ see you next week เจอกันสัปดาห์หน้าทุกๆวันจันทร์ค่ะสำหรับวันนี้เชอไปก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย